มาดูการฝึกของทหารกันบ้างนะคะ ผู้บัญชาการทหารบกได้ลงพื้นที่ทัพภาคสองค่ะ ตรวจการฝึก Lightning Force สองพันยี่สิบ ค่ะ ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สอง อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกได้ลงพื้นที่กองทัพภาคที่สอง เพื่อติดตามนโยบายการฝึก เพื่อเตรียมความพร้อมของหน่วยกองทัพภาคที่สอง ในการส่งกำลังเข้ารับการฝึก Lightning Force สองพันยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สอง พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาหน่วยในพื้นที่ให้การต้อนรับและร่วมตรวจเยี่ยมการฝึกขั้นที่สาม เพื่อเตรียมการร่วมฝึกผสมรหัส Lightning Force สองพันยี่สิบ ค่ะ
พร้อมกันนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้รับฟังการบรรยายสรุปจากผู้บังคับหน่วยฝึกในเรื่องรายละเอียดการเตรียมการฝึกผสมระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐภายในอาคารศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สองจากนั้นไปยังพื้นที่ฝึกเพื่อชมการสาธิตการฝึกหมู่ปืนเล็กเข้าตีการฝึกการรบในพื้นที่ปลูกสร้างการฝึกการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศและการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมอุปกรณ์ Static Display หลังจากนั้นได้ให้โอวาทกับกำลังพลที่เข้ารับการฝึกและพบปะกำลังพลที่เนินคนดูค่ะ
ซึ่งการฝึกภาคสนามในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกเตรียมการขั้นที่สาม ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เป็นการดำเนินการฝึกการปฏิบัติการทางยุทธวิธีในระดับภาคหมู่ ตอนหมวดกองร้อย และการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศศูนย์การบินทหารบกค่ะ